ก็สวัสดีลูกค้าผม สวัสดี FC จ่าจึ๊เชียงกงบุรีรัมย์ครับ ตอนนี้พามาชมรถไถครับ ที่เป็น รถไถเจ้ายันม่า28แรงครับผมโฟวิน ก็วันนี้มาทดสอบครับ เบาเด้อเบาเบา อ่ะ ประกบท่อครับวันนี้ เดี๋ยวถลายตกครับ ก็มาด้วยอุปกรณ์2ชิ้นครับผมก็จะเป็น ชุดใบดัน ผาน 5ครับผม ก็เปิดราคาที่ 89,000 ครับถ้าใครสนใจก็ ลองมา เลือก มา เลือกชมมาขับดูได้ครับผม ราคา ตรงนี้เรามากบท่อครับใช้งานจริง ก็ติดง่ายครับคันนี้ ก็มาชมในร้านครับร้านตั้งอยู่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับเส้นบุรีรัมย์นางรอง ก็หลักกิโลเมตรที่15ครับผม หรือกม15ครับถ้าใครมาไม่ถูกก็โทรถามนะครับ เป็นเบอร์โทร 0611088533 ครับก็ รับแลกเปลี่ยน รีเทิร์นทุกรุ่นเหมือนเดิมครับผม